สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผม นายณัฐพัชร์ ไตรสุภโชค รับบทเป็นผอ.ครับ
นางสาวเขมิกา เตชะมา รับบทเป็นประธานนักเรียนค่ะ
นางสาวพรนัชชา สุภาผล รับบทเป็นคนมอบโล่และเกียรติบัตรค่ะ
นางสาวอนุตตรี กิจรังสรรค์ รับบทเป็นพิธีกรค่ะ
นางสาว Aradai กีรติเสนีย์ รับบทเป็นนักเรียนคนที่สองค่ะ
นางสาวไอริณ อินทรทัต รับบทเป็นนักเรียนคนที่หนึ่งค่ะ และนางสาวณดา ไกรชิต ทำหน้าที่เป็นผู้ถ่ายทำวิดีโอค่ะ
วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับมารยาทในการเข้ารับรางวัลและวิธีการปฏิบัติตัวต่างๆค่ะ ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทำไมเราถึงขอบคุณ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนักเรียนและคณะครูทุกท่านเข้าสู่งานคนดีสีส้มฟ้า ดิฉันนางสาวอันตรีกิจรังสรรค์รับเกียรติให้มาเป็นพิธีกรในงานวันนี้ค่ะ งานคนดีสีส้มฟ้า จัดขึ้นเพื่อเป็นเกียรติให้กับนักเรียนที่มีผลการเรียนดีเยี่ยม ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และสร้างชื่อเสียงให้กับรั้วส้มฟ้าค่ะ บรรยากาศงานวันนี้นะคะ เต็มไปด้วยรอยยิ้มความปิติยินดีของนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านค่ะ และในขณะนี้ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนชลราษฎรอำรุง ดร.ณัฐพัชร์ ไตรสุภโชค ได้เดินทางมาถึงบริเวณงานแล้วค่ะ ขอเชิญท่านประธานในพิธีทำความเคารพพระพุทธรูป ธงชาติ และพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
พรุ่งนี้จะรับรางวัลแล้วตื่นเต้นมากเลย
เออตื่นเต้นเหมือนกันไม่เคยรับรางวัลเลยอ่ะมันต้องทำยังไงอ่ะ
ลองถามไอรินไหม
เอ้ยเอ้ยนั่นไอรินเดินมาพอดีเลย
เฮ้ยหวัดดีเป็นไงบ้าง พรุ่งนี้จะรับรางวัลแล้วตื่นเต้นกันไหม
ตื่นเต้นมากเลยแก้มันต้องทำยังไงอ่ะคือแบบเราไม่เคยรับรางวัลเลยอ่ะสอนหน่อยได้ไหม
อ๋อ ก็คือพอขึ้นไปบนเวทีเนี่ย มันก็จะมี3ตำแหน่งให้เราทำความเคารพก่อนที่จะไปรับเกียรติบัตร ก็จะมีธงชาติที่เราต้องแบบยืนตรงที่มืออยู่ข้างลำตัวแบบนี้ หลังจากนั้นก็จะเป็น พระที่เราจะต้องยกมือไหว้พระโดยที่เราจะต้องไหว้ในระดับหน้าผากแล้วก็เราเป็นผู้หญิงใช่ไหมเราก็ต้องย่อลงไปด้วย แบบนี้ โอเค ต่อไปก็คือเป็นรูปของเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ซึ่งเราต้องถอดสายบัว ก็จะเป็นถอดสายบัวไปแบบนี้ ได้เลย ใช่
อ๋อเข้าใจแล้ว
แล้วหลังจากนั้นก็จะเข้าไปรับเกียรติบัตรกับผอ. ก็คือไหว้ผอ.ในระดับจมูก แล้วก็ย่อลงไป แล้วก็รับเกียรติบัตรได้เลย นี้ชึบ แล้วก็หันขวาโค้งตัวแล้วก็เดินลงเวทีได้เลย ง่ายไหม
อืมโอ้ขอบคุณมากเลยนะแก้มเราจะไหว้แกแบบ ระดับเพื่อน
ยินดีจ้า
อ่ะเริ่มยัง
ลองเพลงเลยเหรอ
ลำดับต่อไปขอเชิญท่านประธานในพิธี มอบโล่เกียรติยศ รางวัลอันทรงคุณค่าให้กับนักเรียนดีเด่นประจำปีนี้ค่ะ ได้แก่ นางสาวเขมิกาเตชะมา ประธานนักเรียนประจำปีการศึกษา 2565 ที่ปฏิบัติหน้าที่มาอย่างยอดเยี่ยมตลอดปีการศึกษาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปนะคะ จะเป็นการมอบเกียรติบัตรนักเรียนดีเด่น ให้กับนักเรียนที่คอยสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนในด้านวิชาการ คนแรกนะคะได้แก่ นางสาวไอริณ อินทรทัตค่ะ และคนสุดท้ายของเรานะคะได้แก่ นางสาว Aradai กีรติเสนีย์ค่ะ ขอให้ทุกคนปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนที่ได้รับรางวัลทุกคนด้วยค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการให้โอวาทแก่นักเรียนค่ะ
วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีที่นักเรียนของเรานั้นได้ผลงอกงามจากความพยายามและความมุ่งมั่นของสิ่งที่ตนได้ทำผอ.เชื่อว่านักเรียนทุกคนจะได้เห็นถึงตัวอย่างที่ดี และผอ.เชื่อมั่นว่าลูกๆส้มฟ้าของเรานั้นจะได้มีโอกาสมายืนในที่แห่งนี้ ถ้าพวกคุณมีความพยายาม และความมุ่งมั่นที่มากพอค่ะ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ